สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สภามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้ที่จะทำให้เบิ่งก็คือ ต้มข่าไก่ค่ะพี่น้องค่ะบอกง่ายๆก็คือต้มยำใส่กะทินี่แหละค่ะ ส่วนผสมก็จะมีไก่ค่ะ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้ค่ะ พี่น้องส่วนกระดูกนี่หนูจะบ่สับนะคะ เพราะว่าเวลาเขาสับแล้วน้ำเลือดมันจะออกมาเฮ็ดให้ต้มข่าเฮาน้ำบ่งามบ่น่ากินเนาะค่ะ อันนี้คือผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ พี่น้องผักชีจีนนี่แหละค่ะ อันนี้คือเห็ดลิ้นขาวค่ะ เห็ดลิ้นดำค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนูบ่มีเห็ดฟางเลยเด็ดเห็ดนี่มาค่ะ อันนี้คือข่าค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงเนาะค่ะ พริกเอามาโรยหน้าเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็กะทิแล้วก็มะนาวเนาะค่ะ ก่อนจะลงมือทำก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจากทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะ มีทั้งสองช่องทางเนาะค่ะพี่น้อง เป็นการเฮ็ดต้มข่าเฮ็ดกับข้าวสไตล์หนูคือเก่าค่ะพี่น้องบ่มีหลักสูตรคือเก่าเนาะค่ะ อยากใส่อิหยังก็ใส่ไปเท่าที่เฮามักเนาะค่ะพี่น้องเอาละค่ะมาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า ก่อนอื่นค่ะหนูก็จะใส่กะทิลงไปค่ะพี่น้อง ต้มข่าหนูนี่จะบ่เอาแบบเข้มข้นปานใดเนาะค่ะพี่น้องจะเอาแค่แบบว่า หามีกะทิแน่แต่ว่าหันสิบ่ให้แบบ สดเลยคือเฮากินกะทิกินอิหยังจั่งซั้นบ่ค่ะพี่น้องจะเอามันใสๆแน่หน่อยนึงเพราะเวลาเฮาสดมันสิคล่องคอกว่าที่กะทิหลายๆค่ะ เราก็จะใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ข่าใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ต้มให้น้ำมันออกกันค่ะ พี่น้องค่อยใส่ไก่เนาะค่ะ พอเริ่มเดือดนะคะพี่น้องเราก็จะใส่หอมแดงบุบลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่ได้หลายค่ะ หอมแดงเยอะค่ะพี่น้อง ค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็วิธีการปรุงเนาะคะพี่น้องหนูอาจจะบ่ได้ปรุงให้เบิ่งเนาะค่ะหนูจะต้มให้เบิ่งสำเร็จรูปแล้วเรียบร้อยค่ะ เวลาจะกินนะคะ พี่น้องหนูก็จะตักใส่ชามนะคะ ก็จะบีบมะนาวค่ะ เติมน้ำปลาเติมผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่งแล้วก็โรยหน้าด้วยพริกนะคะ พี่น้อง อันนี้คือสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งค่ะ พี่น้องเพราะว่ามันง่ายๆค่ะ ก็แค่เฮาบีบบักนาวใส่กับโรยต้นหอมผักชีลงไปค่ะผักชีฝรั่งค่ะ แค่นั้นละก็ก็คือเอาอยู่ค่ะ พี่น้องนะคะ แต่ให้เบิ่งขั้นตอนในการทำแบบแบบสไตล์หนูก่อนค่ะพี่น้องนะคะถ้าพี่น้องบางคนเขามาเบิ่งนะคะพี่น้องบอกว่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยค่ะถ้ารำคาญหนู บางคลิปบางเมนูหนูอาจจะเว้าเยอะเว้ามากเว้าหลายๆก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง เรื่องเฮ็ดกับข้าวก็เรื่องเว้านี่ให้หนูเลยค่ะ แต่เรื่องกินน่ะหนูบ่ถนัดจ้ะ เอาละค่ะพอเริ่มเดือดค่ะหนูก็จะใส่ไก่ลงไป ส่วนไก่ด้วยค่ะพี่น้องสังเกตบางว่ากระดูกนะคะ หนูจะไม่สับครึ่งนะคะพี่น้องเพราะว่าถ้าสับแล้วเลือดมันจะออกนะคะแล้วน้ำต้มข่าเฮานี่ก็สิดำสิบ่เป็นตากินเนาะค่ะพี่น้องบางคนเพิ่นก็บ่เอาหัวกระดูกหรอกค่ะเอาแต่เนื้อมันกะกระดูกเอาเก็บไว้เนาะค่ะแต่ว่าหนูเสียดายมันค่ะพี่น้องเฮาก็ยังสิได้เอามาแทะมาแหนมากัดกินได้อยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวหนูเติมน้ำอีกหน่อยนึงค่ะ น้ำล้างกะทิซื่อๆหรอกค่ะพี่น้อง เอาละจ้ะเดี๋ยวปล่อยให้มันเดือดจะข้าวนึงค่ะ ถ้าบางคนก็สมัครน้ำบักขามนะคะพี่น้องเฮาเอาบักขามเปียกใส่ลงไปน้ำก็ได้ค่ะแต่สีมันจะออกเหลืองนิดๆนะคะพี่น้องจะบ่ขาวใสนะคะมันก็บางคนก็บ่ชอบนะคะแต่ว่าอยู่นี่แม่ก็เอ่ยเพิ่นชอบน้ำบักนาวค่ะพี่น้องเวลาเขาต้มแล้วเรียบร้อยก็มาปรุงต่างหากนะคะปรุงนอกกระทะค่ะบีบบักนาวลงไปใส่น้ำปลาอีกหน่อยนึงค่ะพี่น้องหรือมักหวานแต่ว่าหนูจะปรุงหวานอยู่ในหม้อนี้เลยค่ะจะ เอ่อข้างนอกนี่จะบีบแต่บักนาวก็โรยผักชีฝรั่งแค่นั้นคือจบค่ะพี่น้อง เนาะค่ะก็เป็นการเฮ็ดกับข้าวสไตล์หนูง่ายๆค่ะบ่ได้มีพิธีรีตองคือเก่าละค่ะพี่น้อง ช่วงที่รอไก่สุกเราก็คุยกันไปนำเนาะค่ะพี่น้องบางคนก็ว่ามีแต่เฮ็ดเฮ็ดแล้วก็ เอ่อบ่เว้าบ่หยังเนาะค่ะคือคือตอนกินก็คือกันเด้อค่ะพี่น้องหนูก็บ่ค่อยมักเว้าปานใดเนาะค่ะแต่เวลากินเนี่ยก็ตั้งใจกินเอาอีหลีอีหลอค่ะพี่น้อง นี่ค่ะไก่เริ่มสุกค่ะ หนูก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ทุกคลิปด้วยค่ะพี่น้องหนูจะขาดบ่ได้คือผงปรุงรส แล้วก็ใส่น้ำปลานิดหน่อย แล้วก็พอไก่เริ่มสุกใส่เห็ดลงไปค่ะผู้ใดสิมักเข้มข้นกว่านี้ก็เติมกะทิลงไปได้อีกจ้ะ ค่ะเห็ดใส่ได้หลายเลยค่ะพี่น้องเพราะหนูชอบกินเห็ด นี่ค่ะพี่น้องก็จะเบิ่งว่าน้ำพอคลุกคลิกนะคะพี่น้องเพราะว่าจะบ่ค่อยเน้นกะทิปานใดค่ะถ้าเฮาชอบเติมน้ำอีกหนูก็จะเติมเป็นน้ำเปล่าลงไปค่ะ ให้มันแบบว่าสดได้นะคะพี่น้องให้มันเข้มข้นเกินไปมันก็จะเลี่ยนๆมันๆคือเฮากินแบบขนมหวานนะคะเอ่อพวกหนูคิดจังซั่นก็เลยเอาแบบว่ากะทิจางๆแน่แล้วก็ให้มันมีเปรี้ยวมีหวานมีมันเองมันค่ะพี่น้องจะบ่เน้นปานใดค่ะ นี่ค่ะกำลังหอมหวนหวนค่ะพี่น้องหัวปีก็เอามาเฮ็ดได้เด้อค่ะพี่น้องหัวปีเฮาก็เอามาเฮ็ดเอ่อ เฮ็ดต้มข่าได้คือกันค่ะแซ่บค่ะ เดี๋ยวหนูเติมน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ อันนี้ละค่ะพี่น้องลองให้ไก่สุกค่ะเฮาก็ชิมรสแค่นั้นละค่ะถ้าหนูสิปรุงให้เบิ่งมันก็สิเป็นคลิปที่ยาวเกินไปเพราะว่ามันบ่มีหยังค่ะบีบบักนาวโรยผักชีฝรั่งกับผักชีจีนแค่นั้นจบค่ะเอาอยู่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะเป็นการทำต้มข่าง่ายๆสไตล์หนูเลยค่ะพี่น้องบ่ยุ่งยากค่ะ เอาละค่ะขออนุญาตชิมนิดนึงค่ะ โอเคแล้วค่ะพี่น้อง ขาดแต่เปรี้ยวอย่างเดียวค่ะหวานมันโอเคเบิดทุกอย่างแล้วค่ะหอมข่าหอมตะไคร้ใบมะกรูดขึ้นมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเอาละจ้ะเดี๋ยวหนูปิดไฟค่ะทีนี้หนูสามารถปรุงแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวหนูสิให้เบิ่งตอนสำเร็จรูปแล้วจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะต้มข่าไก่สไตล์บ้านๆเนาะค่ะพี่น้องหลังจากที่หนูปรุงแล้วเรียบร้อยในกระทะเนาะค่ะหนูก็เอามาใส่ซ้ำค่ะพี่น้องหนูก็บีบแค่บักนาวก็โรยบักพริกแค่นั้นค่ะพี่น้องเพราะว่ารสชาติที่หนูปรุงให้เบิ่งตอนแรกนะคือคือโอเคละค่ะคือแซ่บละค่ะพี่น้องมันจะมีหวานมันแต่ขาดแต่เปรี้ยวนะคะแล้วก็เค็มนิดๆละค่ะพี่น้องเฮาก็มาโรยต้นหอมผักชีหรือผู้ใดมักเผ็ดก็นี่ก็โขลกบักพริกใส่ลงไปนำเนาะค่ะอยู่นี่แม่เราบ่กินเผ็ดหลายค่ะพี่น้องที่หนูโรยไว้ให้นี่ก็คือเอาแค่นี้พอค่ะหนูบ่โขลกบักพริกลงไปเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะคือการต้มข่าไก่ง่ายๆนะคะพี่น้องบ้านๆค่ะน้ำคุกคิกค่ะพี่น้องที่จริงน้ำมีอีกได้ค่ะพี่น้องหนูเอาซ้ำนี้เนาะค่ะเพราะว่า ใส่หลายมันก็จะเปลืองบักนาวค่ะ <laughs> ยุคประหยัดค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะ เป็นการทำทีใส่เวลาแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะพี่น้องนะคะใส่เครื่องตะไคร้ หอมแดงบุบเข้าไปค่ะแล้วก็ข่านะคะพี่น้องแล้วก็ใบมะกรูดค่ะหอมแดงนี่เน้นแน่นิดนึงนะคะพี่น้องมันแซ่บมันสิหอมน่ากินเนาะค่ะ เอาล่ะจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้องมื้อนี้พามากินต้มข่าไก่นะคะพี่น้องค่ะเป็นภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นว่าต้มยำใส่กะทิเนาะนะคะพี่น้องเพราะว่ารสชาติมันบ่แตกต่างกันเลยค่ะมันก็จะเปรี้ยวๆหวานๆมันๆนิดๆค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าผู้ใดบ่มักบักนาวนะคะพี่น้องเอาบักขามเปียกใส่ไปเป็นก้อนก็ได้หรือสิคั้นน้ำใส่ลงไปก็ได้ค่ะในน้ำที่เฮาต้มไว้นะคะพี่น้องนี่ค่ะในน้ำนี่ค่ะที่เฮาต้มในกระทะในหม้อเมื่อกี้นะคะพี่น้อง เราขึ้นมาเขามาบีบบักนาวอีกหน่อยนึงก็แซ่บคือกันเนาะค่ะเอาล่ะจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมาค่ะมากินต้มข่าไก่ด้วยกันค่ะแซ่บๆจ้ะ